ไปเริ่ม
คู่ คู่หูดับเบิลเห็น เห็นป่าโดนฆ่าต่อหน้าต่อตา
แบบเหมือนในเรื่องจริงอะเหมือนใน
เอา ก็ฉากในซีรีส์ไงโดนยิงต่อหน้าไง
ตัวแตกนะตัวแตก
ตัวแตก
ประเด็นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยสีแดงไม่น่าเป็น
เอ้าเฮ้ย เอาอีกแล้ว
อ๋อฮะ
เอ้าฟิลิป
ไอ้เหี้ยฟิลิปไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
บิลลี่
หยิบอะไร
ใครฆ่าโอ้โหกู
ผม
ก้อนหิน
ได้ได้ quest เดียวกับน็อตอะไอจานดาวเทียมอะ
ใช่ ใช่ผมอยู่กับมิ
อืม
กำลัง
สลาบิด
กำลังต่อสายไฟอยู่ข้างบน
เดินกลับไปกลับมาต่อสายไฟอยู่เนี่ยพอกลับมาต่อสายไฟ quest สุดท้ายอ้าวตายหาไปแล้ว
อืม โรโร
ใช่
โรโนโนอาก็น่าจะไม่ใช่ฮะ
เรานู่น
ว่านะ
ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่คนเนี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
ว่านะ
รู้สึก
เอาอีกแล้ว
มันหาไม่ได้
รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจคนนี้เท่าไหร่
เอาอีกแล้ว
ว่านะ
อยู่อยู่ห้องขวา
อ้าว
เอ้า
ไป
มึงอาจจะฆ่าคู่หูตัวเองก็ได้ครับโชโซโร่
ก็เหี้ยแล้ว
แค้นด้วยจ๋อแค้นด้วย
แขน
เด็กไข่ไว้เยอะ เหี้ยเฮ้ยกูไว้ใจตั้งนาน
ทำ quest นะ
ไม่มีใครเจอศพกูเลยเหรอข้างบนอยู่ข้างบนเออนั่นแหละนั่นแหละอุเตลู เอ้า เออ
กูคิดว่าจะไม่เห็นนั่นละ
ว่าใช่ว่ะ
เออ
ว่าใช่ว่ะ
เราอยู่กันสี่คนเนี่ย
ว่าใช่ว่ะสีแดงๆเนี่ย
พี่อยู่ตรงห้องอันนี้ไม่ใช่เหรอพี่อยู่ตรงห้องไอ้เนี่ยเปิดเปิดประตูอะ
หมวกใบนั้นก็เข้ากับเธอดีนี่
รอดูผมไว้นะป๋า
ตาย พี่ดับเบิลตายเลยวะ
ป๋าดูผมไว้นะป๋า ป๋าดูผมนะป๋า ดูดิป๋า
พี่
ดูกูโหวตคนแรกด้วย
พี่อะฆ่าคู่หูเอง
พร้อมใจกันมากเลย
ดูไว้ป๋าดูไง
มันคือบิวตัวปลอม ก็อุตส่าห์ไว้ใจไว้แบบเอออยู่เป็นเพื่อน เอาจู่ๆมาตุ๋ยหลัง
ไอ ไอไอ
ก็ไว้ใจตั้งนานโธ่ตระกูลดับเบิลนี่ตายกันระนาว
ก็ดับเบิลมีแต่ตัวละครตายอะ
ก็คือ
แม่งอ้างว้างเลย
ยังไม่
กูตายตั้งแต่เด็กเลยสัส
กูยังไม่ค่อยตาย
ย้ายไปไกลงูแล้วไม่อยู่
อ๋อ
กูยังไม่ค่อยตายเลยเนี่ย
ด้วยแล้ว
โอ้โห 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 เดินไปอะไรกันอะหมู่คณะ
ไม่เนียนอีก
ไอ้เหี้ย
เอาเอาอีก
ไม่เนียน
เกิดอะไรขึ้น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่เนียน ไม่เนียน
เกิดอะไร
เอา
เลย
ขึ้นฮะ
เอาเอาอีกแล้ว
ขาขึ้นตัว
เอาอีกแล้ว
ศพยังไม่ล้มเลยยังไม่ล้มเลย
กลัวตัวเองด้วยกลัวตัวเองด้วย
ศพยังไม่ล้มเลย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่เดน
ทำไมอ่ะคุณคุณไม่เรียนเหรอ
นักฆ่าใจร้อนนะ
ฮะ
เฮ้ย
ใจร้อยเหี้ยอะไรมึงโอ้โหมึงวิ่งกันพร้อมกันสี่ห้าคนกูจะไปฆ่ายังไงล่ะ
ไม่ เออเออแต่
แต่เราวิ่งกัน
แต่ตอนนี้วิ่ง
เกินไปเหี้ย
พร้อมกันนี่
วิ่งวิ่งจบเลย
บางคนกูรู้ว่าบางคนทานมึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่มึงอยากอยู่ด้วยกัน
กูโดนปิดคอคนแรกเลย
ตายไม่เสียเปล่าไง
อย่า
เอ๊ะ